ปลาทุกท่านก็วันนี้ น้าตู่ก็คันชิงหลิวระยะที่สั้นๆนะครับวันนี้นำเข้ามาอยู่2ระยะก็คือ ระยะ2.7 เมตร นะครับก็คือตัวนี้แล้วก็ระยะ1.80 เมตร นะครับตัวนี้นำเข้ามาตัวนี้เป็นคันค่อนข้างดีไซน์ค่อนข้างสวยเป็นด้ามจับแบบ คล้ายๆว่า หุ้มด้วยยางนะครับแล้วก็มีลายนะลายใหม่ นะครับส่วน ของคันนี่ท่อนปลายนะครับ นะปลายตัวนี้จะเป็นปลายตันนะครับ ปลายตันนะครับเป็นปลายไหมนะไม่ใช่แบริ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ สวยพอสมควรนะครับแล้วเรามาดูเดี๋ยวผมจะมาลอง test ในการยก ในการดู action ของคัน ว่าคันเนี่ย มันมีความกระด้างไหม มี soft ไหมมีทั้งคันไหมคันตัวนี้ผมถามว่า ค่อนข้างที่จะต้องการคน โอเคนะครับ คันนี้นะคนที่ต้องการ action ของคัน ความสวยผมรับรองไม่ควรพลาดเล็กมาก <coughs> เล็กจริงๆ สังเกตนะนิ้วก้อยผมยังใหญ่กว่าอีกนิ้วก้อยของอายังใหญ่กว่าอีกนะครับค่อนข้างที่จะเล็ก เดี๋ยวเรามาดูนะว่าเราจะยกวันนี้เราจะลองจะคัน2.7 เมตรเนี่ย นะครับ โอเคเนาะ คัน2.7 เมตรเนี่ย เราจะยก โค้ก ดูทีละขวด ดูความโค้งของคัน นะครับเดี๋ยวดูนะครับ ดูแสงแดดนะครับ นั่งมอง
เห็น อืม
แล้ว
ปิดยัง
ตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ลงทั้งคันสวย นะครับแล้วก็ ราคาไม่แพงนะครับ ก็จะเอามาในส่วนของงานประมูล นะครับ ราคาไม่แพงมากนะครับในส่วนของงานประมูลถ้าท่านใดที่จะมาประมูลคันที่ราคาถูกๆแล้วมีคุณภาพ ก็ได้เลยนะครับมีระยะ2 เมตร 7นะครับ กับ เมตร 80นะครับ ก็สินค้าดีๆอะไรก็จะนำเข้ามาเทสให้ลูกค้า ทุกท่านนะครับก็วันนี้ขอบคุณมากครับ